โอ้โคหดูทะเลดูเซิร์ฟอ่ะเนี่ยจะเป็นนมค่ะเข<อ>าเรียกกระดานเซิร์ฟบอร์ดไว้บอร์ดหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยกระดานไวบอร์ดกระดานไวบอร์ดวิ่งเขียนหนังสือเหรอค่ะอ๋อขึ้นไปแล้วแล้วยังไงต่ออ๋อแล้วตีขาเราไปได้โอ้โหและมีเรือด้วยเหรอโอ้มีเรือด้วยนะครับเรือก็ลงมาด้วยครับวันนี้ เป็นการขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วครับบาสลาดไปแล้วไปนิ่งๆนะอ่ะมาลืล่ามเลยมาเลโอ้โทำขึ้นเองทำขึ้นเองกิดอะไรขึ้นครับเกค่ะโอ้ยวันนี้มีโลมาให้ขี่ละคะ มีเรือแล้วก็กระดานบอร์ดเทปใช่ไหมคะใช่ครับถ้างั้นขอโลมาก่อนเลยนะคะโอเคอันนี้นั่งโลมาจะไปที่ไหนเอ่ยไปเอ่อไปภูเก็ตไปภูเก็ตเนาะโอ้โหได้เลยแบบเร็วๆจริงเลยนะคะเร็วเร็วนะครับมีคน โอโหงจริงและโอ้ินเดวเรานะคะดจากเครื่องบินนะคะเครื่อบินเหรอโหนี่เครื่องมันแรงจริงเเราจะจับเรื่องนะคะแล้วก็เกิดเครื่องบินโดยที่มีท้อง อยู่นะคะวันสองทีขอท่านี้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพร้อม นิ่งได้อย่างนั้นน่ะยืนได้รอยืนได้ด้วยอ่ะนี่ทำไมเธอยืนยืนได้เนี่ยไปลับลบนี่เธอลอยได้ไปแล้วนี่จริงส้ด น like ี่ไปไหนเนี่ยะไรไม่ม่ใช่เรือนี่มันเห็นถึงว่าในเรือเบาจังที่ดูสังเกตเรือทึบแน่นนรอแสดงว่าคลื่นมันแรงใช่ไหมช่วงนี้เพราะอะไรอ่ะว่าลมค่ะลมเนาะโอ้โหเช้านี้มีลมมากเลยใช่ไหม ยอดแทนคือสำหรับันี้ก็เาียมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ใช้ให้น้องถูกใจกับลุงด้วยนะคะบ๊ายบายม่้น้อน้แล้วยับนุ้ณนกเล็กับนะลูกจ้ง